วันนี้จะให้ดูพระ พิจิตร เป็นพระ ที่มีพุทธคุณสูงสมัยโบราณที่เขาเล่าขานกันมา เวลาลบออกศึก ต้องมีพระ คุ้มครอง ลักษณะพระพิจิตรจะเป็นพระเนื้อชินเงินที่ ผิวจะออกดำ สีดำสีตีนกา ขยายให้ดูอีกหน่อย ก็ เป็นนาคปรกที่สมัยคนโบราณยุคโบราณที่สร้างพระเนื้อชิน เป็นเนื้อชินที่ มีความแข็งแกร่ง ไม่ผุไม่กร่อนง่ายเนื้อชินเงิน เขาเรียกว่า นาคปรกใบมะขาม ข้างล่างก็จะมีฐานขีดสองเส้นจะมีเป็น เหมือนกับเป็นขีดที่ขีดนะขีดขั้นขั้นขีดเงี้ยขีดลายฝังสวยงาม นั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ประสานกัน ใบหน้าก็เหมือนกับลพบุรีคล้ายๆกันน่าจะเป็นพิมพ์ที่มาจากลพบุรีเอามาทำ มีบัวข้างก็บัวข้างละ3 เม็ด3 เม็ดอย่างเงี้ยบัวแล้วก็มีบัวเม็ดใหญ่มี นะปลายสวยงาม มีมวยผม การสร้างพระสมัยเก่าโบราณนี่น่าจะ เป็นช่างที่ทำแบบ ฝีมือการแกะพิมพ์ เป็นยุคยุคต่อกันมา แต่ละพื้นที่จะลักษณะคล้ายกันลพบุรีพิจิตรพิษณุโลก จะทำคล้ายๆกันจะผิดกันก็นิดๆหน่อยๆ แต่เนื้อชินเหมือนกัน ทางพิจิตรพิษณุโลกจะออกชินดำ เนื้อชินดำพิจิตรพิษณุโลก การอย่างเงี้ยเนื้อชินเงินดำ ผิวสีดำ เงา เหมือนกับ พระเนื้อชินเงินเหมือนกันเนื้อชินเนี่ยเทียบชินโบราณให้ดู เป็นชินโบราณ เนื้อจะดำ อย่างเงี้ยเนื้อจะดำชินโบราณเนื้อจะดำเหมือนกันเนื้อชินดำนะเนี่ยเป็นเนื้อชินเงินชินโบราณเทียบให้ดู จะเนื้อใกล้เคียงกันเลย เนื้อชินโบราณ ชินโบราณเนี่ยคนสมัยเก่าเนี่ยเป็นเนื้อชินสมัยเก่านะ เนื้อจะใกล้เคียงกัน เพราะสมัยโบราณเขาไม่มีโรงงานแยกเนื้อเหล็กเนื้อตะกั่ว เนื้อทองเหลือง เนื้อเงินเขาไม่มีโรงงานแยกเขาจะเอาดีบุกหรือเอาแร่ที่มาหลอม ให้เป็นเนื้อแข็งๆแล้วก็มาหล่อพระ จะได้เนื้อคล้ายๆกันสมัยโบราณ เทียบเนื้อสมัยโบราณให้ดูเนื้อชินเก่าชินเงินถ้าออกเงินก็จะออกขาวๆถ้าเงินเยอะก็จะออกขาวๆ ถ้าดีบุกเยอะก็จะออกสีเขียวๆหน่อยเงินเยอะก็จะออกขาวนี่เป็นเนื้อชินโบราณเก่า ให้ดูเนื้อชินของเมืองพิจิตร จะมีเกล็ด ขึ้นเกล็ด ขาวๆให้เห็น สวยงาม พระนี้ผ่านการใช้เยอะผ่านการใช้เยอะคราบกู่ก็แทบจะไม่เหลือให้เห็น การใช้ก็จะมีการสัมผัสเนื้อ แต่ เราก็ยังสังเกตเห็นคราบความเก่าของเนื้อ เห็นไหม จะใสมัน ชิ้นเงิน โบราณ พระอายุหลายร้อยปี นี่แหละชิ้นเงินโบราณจะใสใสแล้วก็มันเข้าในเนื้อเลยไม่ใช่เอาอะไรมาแต่งแต้มให้มัน นี่แหละเขาบอกชินเงินเงิน ที่ผสม ชินที่ผสมเงินเยอะก็จะออกสีขาวๆถ้าพวกตะกั่วหรือถ้าพวกดีบุกหรือตะกั่วก็จะ เนี่ยตะกั่วถ้าดีบุก เนื้อดีบุกเยอะก็จะออกสีเขียวๆดีบุก จากสีเขียวคาบไขขึ้นคาบไขเขียว สนิมเขียวออกให้เห็น คาบไขสีเขียว เนี่ยคาบแคนไซต์สีขาวๆตามซอกตามมุมก็ยังมีให้เห็น เนี่ยพระเมืองพิจิตร ข้างหลังนี่พระพิจิตร ข้างหลังก็จะมี เป็นรูปพระนั่งสมาธิเหมือนกัน7องค์มีนั่งข้างหลัง7องค์ แล้วก็จะมีช่อยันข้างๆเนี่ยพระเมืองพิจิตร สัญลักษณ์ของเมืองพิจิตร เราจะสังเกตเห็นเนื้อชินเก่าเนี่ยชินเงิน เห็นเกล็ด เป็นเกล็ด เกล็ดก็เรียกเกล็ดกระดีเกล็ดเงินขึ้นให้เห็นประปราย ดูชัดๆเพื่อน นี่แหละ นาคปรก ใบมะขามเมืองพิจิตร หาพบเจอน้อย ของแท้ๆเนื้อต้องแกร่ง ถ้าเป็นเนื้อที่ทำขึ้นมาใหม่เนื้อจะนิ่ม เอาอะไรไปขูดนี่เนื้อ <coughs> ลอกออกเลยขูด ถ้าไปเทสดูเนื้อเก่ากับเนื้อใหม่นะเนื้อเก่าเนี่ย ขูดไม้เป็นรอยหรือว่าเอา หินขูดนะ จะเสียงดังแก้เลย ขูดไม่ค่อยเข้าเนื้อแก่งถ้าเป็นเนื้อ ของตะกั่วยุคใหม่ที่ทำมา50-60 ปีนี่นะ ขูดนี่เห็นมันเงาเลยขูดเนื้อเข้าไปนี่เป็นเนื้อตะกั่ว ให้เพื่อนสังเกตดูนะถ้าขูดแล้วเป็นเนื้อตะกั่วอันนั้นแหละคือพระใหม่ เนื้อดีบุกนี่ขูดแล้วไม่เข้า เป็นเนื้อแกร่งอายุ400-500 ปีนี่เนื้อแกร่ง ตกก็แตกร้าวหัก อันนี้คือพระพิจิตร เวลาสู้รบออกศึกสมัยโบราณ คนโบราณที่จะใช้ออกศึก เป็นพระที่มีพุทธคุณสูง คนที่จะ อยากได้ของแท้ขึ้นมา คล้องคลอไฟขึ้นคลอพระแท้เราต้องเห็นองค์จริงถ้าเราจะหาถ้าเราไปซื้อจากเซียนพระเขาก็ค่อนข้างเชื่อเปิดราคาแพง ถ้าเราดูไม่เป็นเราก็ต้อง ยอมซื้อในราคาที่แพง คลิปหน้าจะมีพระใหม่ๆมาให้ชมเป็นพระเก่าพระกรุ ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ